สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาแนะนำนะ ไก่ที่ชอบป่วยนะครับ ชอบ เป็นหวัด หรือว่าเป็นห่านะครับ สำหรับตัวผมเองผมใช้ ยาเบื่อปูนะครับไอ้ยี่ห้ออาปาเช่นะครับเนี่ย เนี่ยครับเขาจะเขาจะเป็นผงแบบนี้นะครับ ละลายกับน้ำนะครับ ให้ไก่กินนะครับ เนี่ยครับประมาณเนี่ยครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับใส่ไปเลย แล้วก็ละลายน้ำนะตักน้ำ เนี่ยครับน้ำ ประมาณสิบลิตรนะครับน้ำแล้วก็คนๆนะให้มันเข้าเข้ากันสักหน่อย เนี่ยครับเขาก็จะออกมาขาวนวลอย่างนี้นะครับ เนี่ยผมใช้อยู่แค่นี้ครับละลายน้ำให้ไก่กินนะไก่ไม่ไม่เป็นโรคนะครับ ไม่เป็นพวก กันห่ากัน โรคต่างๆนะครับ ตั้งแต่ใช้มาไก่ยังไม่เคยมีปัญหาอะไรนะครับ สุขภาพไก่แข็งแรงด้วยนะครับ แล้วก็ พยงพยาธิอะไรก็ไม่มีนะครับ เพราะว่าเขาจะเบื่อหมดนะครับตายหมดนะครับในท้อง โอเคนะครับเพื่อนๆคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับ